กูดูดบุหรี่นี่กูอ้อมไปข้างใน
สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนผู้สนใจการลงทุนในสายเทคนิคนะครับ ผู้ติดตามแฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ลงทุนให้ถูกเทรนด์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Weekly Update ครับมาสรุปภาพใหญ่กลางสัปดาห์กันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 49 แล้วนะครับ ก็เปิดมาเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับเดือนธันวาคมนะครับกับวันที่ 1 เลยในวันนี้นะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยครับที่เข้ามารับชมไลฟ์สดในช่วงนี้นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศของตลาดบ้านเราในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับกับการร่วงแรงต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ปลายสัปดาห์ก่อนจนกระทั่งถึงวันนี้นะครับมีแท่งเขียวสวนกลับขึ้นมาได้แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับ สำหรับวันนี้นะครับ การกลับตัวปิดบวกได้ 22 จุดนะครับบรรยากาศเช้านี้ในร่วงลงไปทำจุดต่ำสุดก่อนในภาคเช้านะครับที่ตำแหน่งประมาณ 1,563 นะครับแล้วสุดท้ายในช่วงบ่ายเนี่ยนะก็ยันมาปิดแถวๆ 1,590 ได้เลยนะครับก็ขึ้นมาร่วมๆ 30 จุดเลยหลังจากเมื่อวานนี้เป็นแท่งสีแดงขนาดใหญ่ประมาณ 40 จุดนะครับก็ถือว่าร่วงแรงแล้วดีดกลับเร็วนะครับที่แนวรับสำคัญโซนประมาณ 1,575 ครับเพิ่งฟื้นกลับขึ้นมาได้นะครับก็ถือว่าเป็นการฟื้นตัวหลังจากร่วงต่อเนื่องกันมา 3-4 วันติดเลยนะครับจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ มาถึงตำแหน่งตรงนี้เนี่ยมองเป็นอะไรได้บ้างครับก็ภาพก่อนหน้านะครับก็จะเป็นภาพของเส้น up trend นั่นเองครับที่ลากจุดต่อจุดมาแล้วถึงตำแหน่งตรงนี้พอดีนะครับก็มีการ rebound ตามเทคนิคด้วยณจุดนี้นะครับก็เป็นหลายตัวครับหุ้นอยู่ในจุดใน การ ฟื้นตัวในจุด buy on dip ซะส่วนใหญ่เลยที่เราจะได้เจอกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีตัวไหนน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับกลุ่มที่ดันตลาดกลับขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับบวกให้ตลาดสูงสุดวันนี้รวมๆ6จุดเลยนะครับเป็นกลุ่มพลังงานนะครับนำโดยปตท.ปตท.สผ.นะครับแล้วก็ Gulf นะครับกลุ่มแบงก์ตามมาด้วยครับสำหรับ SCB นะครับกรุงศรีและ KBank ดันตลาดประมาณ3จุดนะครับ กลุ่มสื่อสารครับเป็น Advance ครับดันตลาดประมาณ3จุดครับแล้วก็กลุ่มค้าปลีกอย่าง Makro และ Property อย่าง CPN ก็ช่วยกันดันพอสมควรเลยนะครับ5ตัวแรกที่ดันตลาดในวันนี้นะครับก็เป็น ปตท.ปตท.สผ. แมคโคร แอดวานซ์ และ SCB นะครับ ส่วนกลุ่มที่กดตลาดวันนี้นะครับก็เน้นหนักไปในกลุ่มที่ แข็งแรงก่อนหน้านะครับอย่างกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองครับโดนขายชัดเจนใน KCE HANA เหล่านี้เป็นต้นนะครับ ถัดไปครับมาดูกันครับใน หุ้นวอลุ่มเข้าผิดปกติประจำวันนี้นะครับจะเห็นได้ว่าวันนี้มาเต็มอัตราเลยครับมีทั้งหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะครับขนาดใหญ่ก็ติดเข้ามาบ้างนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มขนาดกลางนะครับ เดี๋ยวดูกันตัวแรกเลยครับสำหรับ FSS ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีคุณเหมียวเหมียวด้วยนะครับสวัสดีคุณสรศักดิ์ด้วยนะครับ มาดูเลยครับสำหรับ Financial Cyrus ครับในกลุ่ม ที่เป็นกลุ่มของหลักทรัพย์นั่นเองนะครับราคาฟื้นตัวขึ้นมาด้วยแท่งสีเขียวขนาดใหญ่เลยนะครับลงไปถึงแนวรับด้านล่างครับโซนประมาณ4บาทต้นๆครับวันนี้ฟื้นตัวมาแตะตัวเลขใหม่คือ5บาทเลยนะครับผมก็ถือว่าพักตัวเสร็จแล้วก็ดีดกลับแรงแบบนี้เนี่ยมีแววดีนะครับ ล่าสุดเบรกเส้นกดขาลงเรียบร้อยครับด้วยแท่งเขียวขนาดใหญ่ไล่ขึ้นตรงนี้เลยนะครับส่วนแนวรับใกล้เคียงที่สุดอยู่ประมาณ4.70 บาทนะครับเป้าหมายถัดไป ก็จะเป็นตำแหน่งนี้นะครับ ประมาณ5.60 บาทนะครับ โซนไฮเก่าชุดก่อนด้านบนครับจะเป็น6.60 บาท ถึง7.15 บาทนะครับ ก็ใช้เป็นเป้าหมายสำหรับรอบถัดไปนะครับตอนนี้ถือว่ารอบใหม่เขาเพิ่งมาเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ FSS ครับมาพร้อมกับวอลุ่มขนาดใหญ่ด้วยนะครับ ถัดไปครับผมมาดูกันครับในตัวที่2ครับ เป็น ATP 30 ครับ หุ้นในกลุ่มขนส่ง นะครับแล้วก็เป็นการขนส่งพนักงานตามโรงงานนะครับถือว่าเป็นขาขึ้นอยู่แล้วแล้ววันนี้ขึ้นต่อเนื่องทำจุดสูงสุดใหม่ได้เลยนะครับถือว่าค่อนข้างแข็งแรงมากเลยทีเดียวนะครับกับภาพนี้ของ ATP 30 นะครับ สำหรับภาพนี้นะครับถือว่า ไปต่อเรื่อยๆนะครับภาพของตัวนี้เนี่ยยังคง ไปได้ดีนะครับแล้วก็ภาพการยกกรอบกำลังจะเปลี่ยนกรอบใหม่ด้วยนะครับ ล่าสุดนะครับยกขึ้นมาแล้วนะครับ1กรอบครับ2กรอบ3กรอบแล้วนะครับ นี่นะครับก็ล่าสุดมาปิดที่ตำแหน่งกรอบล่างนะครับขึ้นไปในครั้งแรกอาจจะยัง ไม่สามารถยืนได้แต่ก็ถือว่าทำจุดสูงสุดใหม่ขึ้นไปได้เรื่อยๆแบบนี้นะครับก็มีโมเมนตัมที่ดีอยู่นะครับและรักษาภาพของการเป็นขาขึ้นไว้ได้ดีนะครับส่วนแนวรับด้านล่างครับอยู่ที่โซนนี้นะครับย่านประมาณ2บาทต้นๆนะครับ2บาท4สตางค์นะครับ ด้านบนผ่าน2บาท14ตรงนี้ขึ้นไปได้ครับเป้าหมายถัดไปจะเป็น2บาท34ครับถึง2บาท50โดยประมาณนะครับ กรอบบนถัดไปเป็น2บาท56ถึง2บาท66ครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ATP 30ครับ ถัดไปมาดูกันครับในตัว U เข้มครับ มีถามเข้ามาพอดีด้วยนะครับจากคุณสุรศักดิ์นะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ ติดเข้ามาใน list ของ volume เข้าปกติในวันนี้นะครับ ภาพล่าสุดเพิ่งฟื้นตัวมาหลังจากการพักตัวเช่นเดียวกันนะครับ ก็อาจจะยังฟื้นไม่แรงก็ถือว่าเป็นโอกาสเลยครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ โอเคครับผมไปดูกันครับผมสำหรับตำแหน่งถัดไปครับที่จะดูการเคลื่อนไหวในชุดนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่า ราคาฟื้นตัวขึ้นมาใหม่ๆเป็นแท่งสีเขียวแรกนะครับในภาพของกราฟสัปดาห์นะครับ จอจะเบรกเส้นกดขาลงตรงนี้นะครับลักษณะการสะสมกำลังในรูปสามเหลี่ยมชายธงนะครับกำลังจะเบรกนั่นเองครับ ตำแหน่งนี้ถือว่าเพิ่งเริ่มฟื้นตัวครับจุดเบรกสำคัญอยู่ที่2.88 บาทล่าสุด2.84 บาทนะครับ ผ่านได้เป้าหมายถัดไปครับอยู่ที่โซน3.36 บาทนะครับถึง4บาทนะครับชุดนี้นะครับ ผ่านได้รุ่นถึงจุดสูงสุดเดิมนะครับโซนประมาณ5บาทนะครับผม ซึ่งเริ่มฟื้นตัวครับจาก อาการพักตัวด้านล่างพอสมควรแล้วครับแถวๆโซนประมาณ2บาทต้นๆตอนนี้กลับขึ้นมาแล้วนะครับใกล้เคียงจะ3บาทแล้วสำหรับยูเข้มครับ ถัดไปนะครับผมตัวที่4ครับเป็น Gift ครับ สำหรับตัวนี้ครับราคาฟื้นตัวกลับขึ้นมาใหม่เช่นเดียวกันครับจากภาพก่อนหน้าที่ ยังแทบจะไม่มี volume เลยนะครับนี่คือ volume กลับเข้ามาในรอบใหม่เลยครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยแทบจะออกข้างนะครับนานมากๆเลยตั้งแต่ต้นปีนะครับนี่คือจุดเริ่มต้นฟื้นตัว วันแรกๆไม้แรกๆเลยนะครับผมสำหรับ Gift นะครับ โอเคครับผ่านกรอบแรกขึ้นมาแล้วนะครับลุ้นกรอบถัดไปได้เลยครับตอนนี้ราคาฟื้นตัวกลับขึ้นมาเนี่ยเป็นแท่งที่ สวยงามครับมาพร้อมกับวอลุ่มด้วยนะครับ4บาท2สตางค์ครับผ่านได้กรอบถัดไปอยู่ที่5บาท40นะครับ ก็จะเป็น6บาท40เลยนะครับเป็นเป้าหมายด้านบนครับ อันนี้ถือว่าเพิ่งเริ่มฟื้นตัวนะครับผมสำหรับ GIFT Gift นะครับ ถัดไปครับมาดูกันใน ECL ครับ สำหรับ ECL ครับราคาฟื้นตัวขึ้นมาแรงเช่นเดียวกันครับในวันนี้นะครับภาพเป็นการฟื้นตัวหลังจากที่พักลงไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็ถือว่า ราคาฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้ดีเลยครับ เดี๋ยวดูเป้าหมายถัดไปด้านบนกันครับว่าอยู่ย่านไหนกันบ้างนะครับตอนนี้ราคาเนี่ยทะลุแนวสำคัญขึ้นมาได้แล้วนะครับย่านประมาณ2บาทต้นๆล่าสุดจ่อจะเบรกทำจุดสูงสุดใหม่ครับ ยกมาแล้วนะครับ1กรอบครับ2กรอบถัดไปก็ดูเป้าหมายโซนบนนะครับก็ถือว่ามีแก็ปให้เดินทางต่อเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับเบรกทุกอย่างขึ้นมาแล้วครับ เป้าหมายถัดไปเป็นโซน3บาทถ้วนๆนะครับแล้วก็จะเป็น3บาท70นะครับ สำหรับ ECL นะครับ ด้านล่างราคาไม่ควรหลุด2บาท4สตางค์แล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูต่อเนื่องกันเลยครับผมสำหรับตัวถัดไปนะครับเป็น ตัว JTS ครับ โอ้ราคาทะลุไปเรื่อยๆเลยนะครับราคาล่าสุดนี้ก็ยังไม่มี จุดที่จะหยุดเลยนะครับก็ยังแรงต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากตำแหน่งแล้วก็ไม่ใช่จุดได้เปรียบสำหรับคนที่เพิ่งมาเห็นณวันนี้แล้วนะครับก็เป็นลักษณะของการเฝ้ารอขายเมื่อเกิดสัญญาณ ติดแนวต้านถัดไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวดูว่าอยู่แนวไหนกันบ้างนะครับตอนนี้ ไล่ระดับมาจนถึง โอ้โหเกือบๆจะ 500% แล้วนะครับ เนี่ยนะครับก็ถือว่า ยังคงฟื้นตัวอยู่ในกรอบนะครับแล้วก็เฝ้าระวังโซนบนถัดไปครับกรณีที่มีการเปลี่ยนความชันนั่นเองนะครับลากเส้น uptrend เอาไว้นะครับราคาไม่ควรหลุดความชันโซนแถวๆนี้นะครับย่านประมาณ85นะครับใช้เป็นจุดรักษากำไรด้วยนะครับแล้วก็เป้าหมายถัดไปด้านบนจะอยู่ที่95บาทโดยประมาณนะครับตอนนี้90บาทแล้วนะครับ ด้านล่างราคาไม่ควรหลุด85นะครับ สำหรับตัว JTS ครับ ต่อไปครับมาดูกันครับใน ตัว CGH ครับกับ Country Group Holding นะครับ วันนี้สังเกตได้ว่ากลุ่มหลักทรัพย์หลายๆตัวมาพร้อมๆกันนะครับตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับราคาเพิ่งเปลี่ยนกรอบเล่นด้วยเนี่ยถือว่าเพิ่งเริ่มฟื้นตัวมาพร้อมกับวอลุ่มนะครับ 2-3 วันติดนี้เลย2สัปดาห์ติดนี้เลยนะครับสำหรับ ตัว CGH นะครับราคา break high เก่าชุดก่อนขึ้นมาได้แล้วถือว่าเริ่มฟื้นตัวแล้วนะครับจากภาพของการพักตัวอย่างยาวนานพอสมควรแล้วกับภาพนี้ตั้งแต่ช่วงประมาณกลางปีครับนี่คือช่วงท้ายปีกำลังจะไปต่อนะครับสำหรับภาพนี้ก็ถือว่า ดีครับ 1.28 นะครับราคานี้ย่อลงมาเป็นแนวรับนะครับเป้าหมายถัดไปอยู่ที่ 1.52 นะครับ 1.67 นะครับ แล้วก็เป็น 1.78 นะครับถึงบาท90 เป็นเป้าหมายโซนถัดไปครับ สำหรับตัวนี้นะครับ CGH ครับ ถัดไปตัวที่8ครับ XPG ครับ ราคา XPG นั้นยังไม่ได้ฟื้นแรงมากนะครับแต่เป็นสัญญาณแท่งเขียวแรกนะครับก็จุดฟื้นแรงๆของเขาอยู่ที่ 3.30 บาทนะครับตอนนี้ราคาหลุดกรอบสะสมลงมาเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ เสียทรงอะไรนะครับภาพของการพักตรงนี้นะครับ นะครับก็อยู่ในจุดที่ใกล้รอเบรกแล้วนะครับเป้าหมายถัดไปในด้านบนเนี่ย3.30 บาทผ่านได้ก็จะกลับสู่ เทรนด์เดิมนั่นเองนะครับที่เขาสร้างเอาไว้นะครับก่อนหน้า นะครับภาพของตรงนี้เนี่ยทำหลุดเทรนด์อยู่นะครับก็รอภาพของการฟื้นตัวเหนือจาก low เก่าตรงนี้ขึ้นไปนั่นเองสำหรับ XPG ครับ กรอบบนที่เป็นเป้าหมายนะครับราคาอยู่ที่4 บาทนะครับส่วนแรก4 บาทนะครับถึง4.40 บาทนะครับ แล้วก็จะเป็น4.70 บาท ถึง5.10 บาทครับ ถัดไปครับมาดูกันในตัวที่ 9 ครับเจอมาเป็น CGH War เนี่ยไปลองดูหน่อยนะ โอเคครับมาแรง มาพร้อมๆกับตัวแม่เช่นเดียวกันนะครับราคาเพิ่งฟื้นตัวหลังจากภาพก่อนหน้าเนี่ยนะครับกำลังจะ break high ลักษณะเดียวกันเลยนะครับ ตัวแม่มาพร้อมตัวลูกแบบนี้นะครับก็ไปดูเรื่องของ สัดส่วนนะครับการแปลงสภาพนะครับแล้วก็ความคุ้มค่าคุ้มราคาเวลาหมดอายุอยู่เมื่อไหร่เนี่ยติดตามต่อด้วยนะครับแต่ว่าเรื่องของเทคนิคเนี่ยพร้อมไปต่อแล้วนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับด้านล่างราคาไม่ควรหลุดโซนนี้นะครับย่านประมาณ35สตางค์นะครับใช้เป็นแนวรับกรณีพักตัวลงมาผ่านได้เป้าหมายถัดไปครับอยู่ที่ ตำแหน่งนี้นะครับ 0.46 ครับ แล้วก็จะเป็น50สตางค์ถึง53สตางค์นะครับจุดถัดไป สำหรับตัวนี้นะครับตัว CGH War ก็มาพร้อมกับตัวแม่เลยครับ ต่อไปครับผมไปดูกันครับใน ตัว Glocon ครับ ราคาตัวนี้ก็พยายามย่ำย้ำอยู่ที่ โซนเดิมนะครับราคากำลังฟื้นตัวครับ ภาพตรงนี้ก็ถือว่ามีแววครับที่จะฟื้นตัวในภาพใหญ่ได้เลยนะครับตอนนี้สะสมกำลังอยู่ที่ย่านประมาณบาท25นะครับ นี่นะครับลักษณะการฟื้นตัวในรูปแบบ Inverted Head Shoulder ในภาพใหญ่ครับกำลังที่จะ ระเบิดขึ้นย่านนี้แล้วนะครับผมสำหรับตัว Glocon นะครับก็ถึงจุดที่พักมานานแล้วนะครับจุดนี้แหละนะครับเป็นจุดหมุนสำคัญเลยครับที่ประมาณบาท25นะครับผ่านได้อัพไซด์เปิดไปถึงบาท49ครับ แล้วก็จะเป็นบาท79ถัดไปนะครับวอลุ่มกลับเข้ามาแล้วด้วยนะครับผมสำหรับ Glocon นะครับ ดูกัน10ตัวเลยครับวันนี้สำหรับหุ้นวอลุ่มเข้าปกตินะครับวันนี้ก็ค่อนข้าง มีติดเข้ามาเยอะเลยทีเดียวนะครับก็จะเห็นได้ว่า เป็นกลุ่มหลักทรัพย์นะฮะซะส่วนใหญ่เลยนะครับแล้วก็เป็น กลุ่มที่มีการพักฐานลงมาแรงก่อนหน้านะครับมีกลุ่มก่อสร้างด้วยนะครับมีอสังหารวมถึงพลังงานหลายๆตัวเลยนะครับทั้งโรงกลั่นและก็โรงไฟฟ้าด้วยนะครับผมสำหรับ ชุดนี้ทำกันบ้านต่อกันด้วยนะครับ ถัดไปครับผมมาดูกันในหุ้นเด่นประจำวันนี้นะครับวันนี้หุ้นที่มีแววเกิดสัญญาณซื้อขึ้นมาในหุ้น ขนาดใหญ่เนี่ยก็จะมีสผ.นะครับ TTB นะครับ BAM Jazz นะครับแล้วก็ EPG เดี๋ยวไปดูกัน5ตัวนี้ครับ สำหรับราคาสผ.ฟื้นตัวขึ้นมาครับผมจากโซนประมาณ100ต้นๆนะครับวันนี้นะครับวันนี้กลับขึ้นมาคืน118 บาทนะครับ กรอบของเขาก็พยายามที่จะ จ่อเบรกอยู่หลายรอบนะครับย่านประมาณ120กว่าบาทเนี่ยตรงนี้นะครับ122 บาทยังผ่านไปได้แต่ก็ถือว่า ลงได้ไม่แรงเหมือนกันนะครับลงได้ถึงโซนประมาณ110 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีแววฟื้นตัวณย่านนี้ด้วยนะครับจุดเบรก confirm อยู่ที่122 บาทครับผ่านได้กรอบใหม่อยู่ด้านบนครับโซนประมาณ140ถึง150นะครับ ด้านล่างราคาไม่ควรหลุดโซน110 บาทแล้วนะครับสำหรับรอบนี้ของตัวปตท.สผ.ครับ ถัดไปนะครับผมไปดูกันในตัวที่2ครับเป็น TTB ครับ TMB ธนชาตินะครับ ราคาก็ฟื้นตัวกลับขึ้นมาแล้วนะครับราคายังไม่เบรกกรอบด้วยนะครับไฮเก่าชุดก่อน ถือว่าก็ยังอยู่ในระยะสะสมอยู่นะครับผ่านได้ย่านนี้ก็จะยกกรอบขึ้นไปเลยครับ นี่นะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย เกาะนะครับจอจะเบรกยังไม่เบรกนะครับ เดี๋ยวดูกันครับว่าจะสามารถเปลี่ยนความชันขึ้นไปได้หรือไม่นะครับราคาแนวรับโซนล่างไม่ควรหลุดบาท16ตรงนี้นี่แหละนะครับผ่านได้ upside เปิดไปถึงอย่างน้อย high เก่าชุดก่อนครับตรงโซนประมาณบาท28นะครับ ถัดไปเป็นบาท51ถึงบาท65นะครับ ราคาตอนนี้เพิ่งเริ่มฟื้นตัวจากการพักลงไป โซนต่ำบาทอยู่นานเลยครับตอนนี้เริ่มฟื้นกลับขึ้นมาแล้วก็แรงขายดูน้อยลงไปแล้วด้วยนะครับผมสำหรับภาพนี้ของ TTB นะครับ ถัดไปครับเป็นแบมครับ ราคาของบสก.เองนะครับเพิ่งฟื้นตัวกลับขึ้นมาเหนือโซน20 บาทได้สัก สัปดาห์2สัปดาห์เนี่ยนะครับ ตอนนี้ราคาเบรกเส้นกดขาลงขึ้นมาแล้วครับจุดฟื้นตัวของการพักรอบใหญ่รอบนี้เนี่ยดูจะเริ่ม ผ่อนคลายลงไปบ้างแล้วนะครับจุดเบรกสำคัญครับอยู่ที่ 21.80 บาทตอนนี้ 20.50 บาทครับก็ยังคงมีระยะเวลาที่สะสมกันได้อยู่นะครับยังไม่ได้พุ่งกลับขึ้นไปแรงนะครับ ด้านล่างไม่ควรหลุด 20 บาทแล้วนะครับตอนนี้ฟื้นตัวจากด้านล่างขึ้นมาทีละนิดนะครับ สำหรับแบมครับ ถัดไปครับเป็นแจ๊สครับผมกับหุ้นจัสมินนะครับเดี๋ยวดูกันครับ สำหรับ Jasmine ครับราคาอยู่ที่โซนล่างมากๆนะครับค่อนข้างที่จะ แทบจะเรียกได้ว่าเป็นเส้นตรงเลยนะครับราคายังไม่มีกระตุกขึ้นมาเท่าไหร่แต่สังเกตนะครับมีวอลลุ่มเข้าแล้วนะครับแถวๆโซนนี้นะครับ ก็รอดูกันครับว่าจะ เริ่มเดินทางเมื่อไหร่นะครับกรอบบนถัดไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับ upside ของตัวนี้นะครับ ด้านบนมี3.86 บาทนะครับแล้วก็4.60 บาทนะครับ ด้านล่างก็เนี่ยครับด้านล่างเหลือน้อยลงไปทุกทีแล้วนะกับภาพของ downside ที่ค่อนข้างจำกัดแล้วนะสำหรับแจ๊สครับ ก็ดูว่าก่อนเบรก3บาทนะครับเป็นจุดที่เป็นช่วงราคาสำคัญครับตัวเลขกลมๆนั่นเองครับ ถัดไปครับตัวสุดท้ายมาดูกันในตัว EPG ครับ สำหรับ EPG ครับราคาพักลงมาเล็กน้อยนะครับมาใกล้ๆเคียงกับ10บาทแล้วงัดกลับขึ้นมา11.30 บาทได้ในภาพใหญ่ตรงนี้ก็ถือว่า มีความพยายามที่จะรักษาฐานเอาไว้นะครับแล้วก็ไม่ได้หลุดร่วงลงแรงตามตลาดเท่าไหร่นะครับ ภาพการพักตัวของเขาอยู่ในกรอบแคบๆนะครับโซนนี้นะครับ ย่านโลเก่าชุดก่อนนั่นเองครับตอนนี้มีความพยายามที่จะฟื้นตัวแล้วนะครับ ก็ดูกันแถวๆตำแหน่งประมาณ12บาทครับ นี่แหละก็จะเป็นจุดเริ่มต้นออกวิ่งรอบใหม่สำหรับเขานะด้านล่างไม่ควรหลุด10.20 บาทแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ EPG ครับเป้าหมายถัดไปด้านบนไฮเก่าชุดก่อน4.30 บาทโดยประมาณครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูคำถามกันบ้างครับวันนี้มีตัวไหนบ้างนะครับ สวัสดีคุณอัชราด้วยนะครับ คุณพรสวัสดีครับก็เป็นตัว RS ครับจากคุณอัชราครับRS ครับฟื้นตัวกลับขึ้นมาแล้วนะครับผมสำหรับภาพของการหลุด20ลงไปครับล่าสุด21.60 บาทแล้วนะครับ ภาพนี้ฟื้นตัวกลับขึ้นมาตั้งแต่ตำแหน่งประมาณ19.20 บาทนะครับเริ่มฟื้นแล้วเรียบร้อยครับ เป้าหมายถัดไปใกล้ที่สุดของเขานะครับอยู่ที่โซนนี้ครับย่านประมาณ23.80 บาทครับ แล้วก็ไปดูกันอีกทีครับแถวๆโซนประมาณ25ว่าผ่านได้หรือไม่ได้อย่างไรนะครับก็จะเป็นเป้าหมายที่เป็นโซนแข็งกว่าย่าน 23.8 นั่นเองครับ 25.50 นะครับเป้าหมายถัดไปสำหรับ RS ครับเพิ่งเริ่มฟื้นตัวจากการพักตัวอยู่ที่โซนโลเก่าชุดก่อนทางซ้ายมือนะครับย่านประมาณต่ำ20 บาทอยู่สักระยะเลยครับตอนนี้เขาฟื้นตัวกลับขึ้นมาด้วยความแรงแล้วนะครับ สำหรับ RS ครับ มีจากคุณเหมียวเหมียวนะครับดูเป็น DCC ครับ สำหรับ DCC ครับราคาฟื้นขึ้นมาเป็นแท่งเขียว หลังจากลงไปทดสอบแนวรับโซนประมาณ2บาท76นะครับตอนนี้ฟื้นขึ้นมาที่2บาท82นะก็ถือว่า มีแววฟื้นอยู่เหมือนกันนะครับจุด confirm การฟื้นตัวครับตัวเลขกลมๆอยู่ประมาณ2บาท90นะครับ นะครับตอนนี้ก็ถือว่า มีการชะลอการลงให้เห็นนะครับ ใช้2บาท90ครับในการ ผ่านเส้นกดขาลงชุดนี้เพื่อที่จะฟื้นตัวขึ้นต่อตามภาพของการ เป็นขาขึ้นของเขานะครับ เป้าหมายถัดไป3บาท10ครับแล้วก็ไฮใหม่ก็อยู่ที่โซนประมาณ3บาท60เป็นเป้าหมายสำหรับตัวนี้นะครับ DCC ครับ ราคาตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในภาพของการพักตัวน่าสะสมอยู่ด้านล่างนะครับ มีหนึ่งตัวจากคุณพรสรันนะครับเป็น CSS ครับ สำหรับ CSS ก็มาทรงดีเหมือนกันครับราคาพักน้อยแล้วก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาให้เห็นแล้วนะครับ นะครับตอนนี้ถือว่าราคาเนี่ยเบรกเส้นกดขาลงขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็เริ่มฟื้นตัวให้เห็นครับตำแหน่ง2บาท16ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เริ่มฟื้นตัวใหม่ๆเลยครับสำหรับภาพของตัว CHS นะครับ ออกเดินทางแล้วครับ เป้าหมายถัดไป2บาท34นะครับแล้วก็2บาท80นะเป็นโซนที่เฝ้าระวังขายในช่วงแรกผ่านได้กรอบบนถัดไปจะเป็น3บาท40เลยนะครับ สำหรับ CSS ครับ โอเคครับผม สำหรับสัปดาห์นี้ก็ถือว่า เป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างโหดเลยนะครับกับการร่วงลงในช่วงต้นสัปดาห์แล้วก็ช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยพลิกฟื้นกลับขึ้นมาคืนด้วยแท่งสีเขียวแรกแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นภาพที่ พักเร็วแล้วดีดกลับแรงแบบนี้ก็ถือว่าเป็นภาพที่จะ ต้องดูกันต่อไปครับโซนประมาณ 1,600 เป็นจุดหมุนสำคัญนะครับที่จะใช้เป็นเกณฑ์วัดว่ารอบนี้เนี่ยจะมีการฟื้นกลับขึ้นมาตามภาพของการเด้งไปโดนที่แนวรับนะครับเส้น uptrend ย่านประมาณ 1575 แถวๆนี้นี่แหละนะครับผมก็ลงมาแล้วก็มีการดีดกลับเรียบร้อยนะครับภาพภายในของตลาดเองก็มีการ เป็นภาพที่พอจะใจชื้นได้บ้างครับหลังจากที่มีการร่วงแรงในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ติดตามกันครับทุกสัปดาห์แบบนี้นะครับช่วงกลางสัปดาห์ก็จะเป็นช่วงวันพุธแบบนี้นะครับแล้วก็ปลายสัปดาห์เจอกันวันอาทิตย์นะครับผม ตอนนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการกดแชร์เลยนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับในวันอาทิตย์นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ